กาบสวัสดีแลวก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเพืสุขสุขคนเนาะมันนี่ก็มาพบกับวันชาแนลเนาะทุกคนมันนี้ก็พามากินแกงขน้นทุกคนมาเฮ็ดแกงขนุนกินกันเนาะทุกคนเนาะพอได้่ันไป่ันมากะซอยกดไหลกุดแช่กดซับตะไคร่เพื่อเป็นกําลังใจให้วันในเด้อทุกคนเพื่อจะได้มีกําลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะมากินแกงขน้นกันเ้อทุกคนบอกลายหิวเขา เดอกินกันเด้อขนุเคยกินท <sh> <sh> ุกคนบอกแน่ใครเคยกินแกงขนุนว่าเคยกินตสุกขนนบ่ทุกคนสสอใสสอ เพ่าะอะนั้นแบบในมันโตโตนะมิดโตโตนแหงแสบต้นแต่ว่ามันไม่มีเนาะซื้อ่ะไรอืนมันแสบ làm phiên vô khuấn nhau Xe bên đây này thôi quần, xe có kèm vào Đã cái ăn สำหรับคลิปนี้ว่านกับข้อจบซ้ำนี่เด้อทุกคนเด้อก็ได้พันไปพันมาเจอคลิปว่านกับซอยกดไลไหลกดแชรสกดซับตะไครเป็นกำลังใจให้ว่านไอ้เด้อทุกคนเพื่อจะได้มีกำลังใจเหตุคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ